สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอประชาธิปไตยในระยะเปลี่ยนผ่านนะครับ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยมีเหตุการณ์รัฐประหารครั้งที่ สิบเอ็ด เหตุการณ์พฤษภาทมิฬ เหตุการณ์เอ่อเรียกร้องรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ รัฐประหารครั้งที่ สิบเอ็ด การรัฐประหารครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นสัญญาณลบของประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ หรือ รสช เข้ายึดอำนาจการปกครองจากนายกรัฐมนตรีพลเอกชาติชาย ชุณหะวัณ ในการแถลงของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง เรื่องการให้คำชี้แจงเหตุผลการเข้ายึดควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ ด้วยเหตุผลหลักที่เป็นเสมือนข้ออ้าง ในรัฐประหาร ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ การรัฐประหารครั้งที่ สิบเอ็ด เป็นจุดหักเหสำคัญที่ส่งผลต่อการเมืองไทยระยะ สามสิบ ปีถัดมา ในสองประการหลักได้แก่ ประการแรก การออกแบบสถาบันการเมือง และรัฐธรรมนูญในกองทัพและพลเรือนมีอำนาจในระบบสภา เช่น การมีนายกรัฐมนตรีโดยอาศัยเงื่อนไขจากชนชั้นนำ ประการที่สอง การเปลี่ยนแปลงความคิดปัญญาชน เทคโนแครต และชนชั้นกลางที่สนใจ การเมืองระบอบประชาธิปไตยหรือระบอบประชาธิปไตยครึ่งใบ ก่อนหน้านี้ส่วนหนึ่งเป็นหักเหความชอบระบบการเลือกตั้งและมองว่านักการเมืองฉ้อฉล จากสาเหตุหลายปัจจัยทั้งการเมืองภายในและผลจากปัญหาทางเศรษฐกิจสะสมมาตั้งแต่สมัยพลเอกชาติชาย ผนวกกับปัญหาเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศในยุคโลกาภิวัตน์ จึงนำไปสู่การชุมนุมระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม ปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
เหตุการณ์พฤษภาประชาธรรม หรือพฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แสดงให้เห็นว่ามีการออกแบบสถาบันการเมืองในระบบรัฐสภาของกองทัพให้เป็นรูปธรรมผ่านรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หรือรัฐธรรมนูญร่างทรงของ รสช.ที่ย้อนกลับไปสู่แนวทางรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จากสาเหตุหลายปัจจัยทั้งการเมืองทั้งการเมืองภายในและผลจากปัญหาทางเศรษฐกิจสะสมมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเอกชาติชาย ผนวกกับปัญหาเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศในยุคโลกาภิวัตน์จึงนำไปสู่การชุมนุมระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ สอง เหตุการณ์พฤษภาทมิฬ เหตุการณ์พฤษภาทมิฬครั้งนี้เริ่มเป็นสัญญาณบวกของประชาธิปไตย เริ่มต้นมาจากเหตุการณ์รัฐประหาร ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พ.ศ. สอง พันห้าร้อยสามสิบสี่ หรือหนึ่งปีก่อนหน้าการประท้วง ซึ่ง รสช.ได้ยึดอำนาจจากรัฐบาล ซึ่งมีพลเอกชาติชาย ชุณหะวัณ เป็นนายกรัฐมนตรี โดยหลังจากยึดอำนาจ คณะ รสช.ได้เลือกนายอนันต์ ปันยารชุน เป็นนายกรัฐมนตรี การแต่งตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ยี่สิบ คน โดยมีชัย ฤชุพันธุ์ เป็นประธานคณะกรรมการ เพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาแทนรัฐธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
หลังจากร่างรัฐธรรมนูญสำเร็จ ก็ได้มีการจัดการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยพรรคที่ได้จำนวนผู้แทนมากที่สุดคือพรรคสามัคคีธรรม ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและมีการเตรียมเสนอนายณรงค์ วงศ์วรรณ ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ปรากฏทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศได้ออกมาประกาศว่านายณรงค์นั้นเป็นผู้หนึ่งที่ไม่สามารถขอวีซ่าเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาได้ เนื่องจากมีความใกล้ชิดกับนักค้ายาเสพติด ก็เกิดความไม่พอใจของประชาชนในวงกว้าง เนื่องจากก่อนหน้านี้มีการท้วงโต้แย้งเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นมาใหม่ว่าไม่มีความเป็นประชาธิปไตย ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ได้ถูกประกาศใช้ สองจุดหนึ่ง การต่อต้านของประชาชน พลเอกสุจินดา คราประยูร ได้ให้สัมภาษณ์หลายครั้งว่าตนและสมาชิกในคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติจะไม่รับตำแหน่งทางการเมืองใดๆ แต่ภายหลังได้มารับตำแหน่งรัฐมนตรี ซึ่งไม่ตรงกับที่เคยพูดไว้ เหตุการณ์นี้จึงได้เป็นที่มาของประโยคที่ว่าเสียสัตย์เพื่อชาติ ในคืนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ขณะที่มีการเคลื่อนขบวนประชาชนจากสนามหลวงไปยังถนนราชดำเนินกลางเพื่อไปยังหน้าทำเนียบรัฐบาล ตำรวจและทหารได้สกัดเคลื่อนขบวนของประชาชน เริ่มเกิดการปะทะกันระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในบางจุด และมีการบุกเผาสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้ง
สองจุดสอง พรรคเทพพรรคมาร พรรคเทพพรรคมาร เป็นคำที่สื่อมวลชนใช้เรียกกลุ่มพรรคการเมืองในเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ ที่แบ่งแยกเป็นสองฝ่ายชัดเจน พรรคที่ถูกเรียกว่าพรรคเทพ คือพรรคที่ประกาศตัวเป็นฝ่ายค้าน ไม่สนับสนุนการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกสุจินดา คราประยูร ผู้นำคณะรัฐประหาร รสช.ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง และได้ประกาศต่อสาธารณะมาตลอดว่าจะไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยที่กระแสนายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้ง เป็นกระแสหลักของสังคมไทย ในขณะที่พรรคมาร คือพรรคที่สนับสนุนพลเอกสุจินดา คราประยูร ซึ่งก่อนเกิดเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ มีกระแสเรียกร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้นายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้ง แต่ในที่สุดกลับหันมาสนับสนุนพลเอกสุจินดา คราประยูร และเห็นว่าเป็นการพยายามสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร รสช.สาม การเรียกร้องให้มีรัฐธรรมนูญปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบ การเรียกร้องให้มีรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ยังเป็นสัญญาณบวกของประชาธิปไตย โดยเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบหก ของประเทศไทย และเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่สาม ที่ยกร่างขึ้นโดยมีสภาร่างรัฐธรรมนูญ ที่มาของรัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ นี้ มาจากการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปการเมืองหลังจากที่ใช้รัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่มีคนมองว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากคณะทหารที่ยึดอำนาจ แม้รัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จะเป็นรัฐธรรมนูญที่มีข้อดีที่สำคัญ
ต่อมาในการเลือกตั้งทั่วไป พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พรรคชาติไทยของนายบรรหาร ศิลปอาชา ได้ชูนโยบายปฏิรูปการเมืองที่ต้องทำให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดยไม่ให้นักการเมืองเป็นผู้ร่าง การปฏิรูปจึงเริ่มขึ้นโดยการแก้ไขรัฐธรรมนูญขณะนั้นให้สามารถมีสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมา และให้รัฐสภามีหน้าที่เพียงรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เท่านั้น รัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฉบับนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของรูปแบบรัฐบาล คือยังเป็นระบบรัฐสภา และมีสภาสองได้สองสภานะคะ ได้แก่ หนึ่ง สภาผู้แทนราษฎร และ สอง สภาวุฒิสภา คือยังเป็นระบบที่เลือกตั้งเหมือนเดิมอะค่ะ แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีเป้าหมายก็คือจะเอื้อให้เกิดรัฐบาลที่เข้มแข็งและพรรคการเมืองที่เข้มแข็งขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ หนึ่ง รัฐธรรมนูญจากการมีส่วนร่วมของประชาชน เหตุผลที่รัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ ถูกขนานนามว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน เนื่องมาจากเป็นรัฐธรรมนูญที่มีส่วนร่วมจากประชาชนมากที่สุด บรรยากาศของสังคมไทยก่อนหน้ามีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ นับว่าประชาชนมีความตื่นตัวเกี่ยวกับบ้านเมืองอย่างมาก สอง รัฐธรรมนูญมีความชอบธรรม ที่มาของรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ มาจากกระแสการปฏิรูปการเมืองหลังเหตุการณ์พฤษภาคม ประชาธรรม ปี สองห้าสามห้า ที่ประชาชนถูกปราบปรามจากกองทัพ หลังมีการชุมนุมขับไล่รัฐบาล พลเอกสุจินดา คราประยูร เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง จนนำมาซึ่งรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ ที่มีความชอบธรรมในการเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชน